เพราะมาก
เฮียร้องเพลงนี้เพราะมาก
ให้กำลังใจตัวเองสุดๆ เวลาร้องเพลงเนี่ยรู้สึกว่าเข้าปากมาก เหมือนแบบร้องเป็นคนเนื้อเสียงร้องเพลงจักจักวงวงมันเข้าอ่ะ
ฮะ
ตั้งแต่ร้องแบบว่าเพลงใจรักมันก็มีความจักจักวงวงไง
ใช้คำว่า period ได้ไหม
อ่ะ
ใช้คำว่าย้อนยุคแทนได้ไหมครับ
จักจักวงวงนี้ยุคไหนนะ
มีความย้อนยุคมีกลิ่น period นิดหน่อย
ขอโทษนะครับ มีกลิ่นพีเรียดรู้สึกว่าเนื้อเสียงเพลงมันเข้า
<laughs>
อาจจะคิดไปเองแต่รู้สึกแบบเข้าปาก
ใช่เฮียร้องเพลงแบบนี้เข้าเนื้อเสียงเฮียอบอุ่นครับเวลาร้องเพลงแบบนี้เพลง
ครับ อบอุ่นเหมือนคน เสียงอบอุ่น แล้วเฮียอุ่นใจไหม
อุ่นจนร้อนแล้วเนี่ยเพราะไมโครเวฟ
ไฟมันร้อนมั่งไฟมันร้อนไปก็เป็นเพลงหนึ่งที่ฟังหนูโชว์รู้สึกแบบว่ามันอินอ่ะมันเศร้าแล้วหนูชอบเพลงนี้ร้องไห้ตอนคอนเสิร์ตอินมาก
อืม
เป็นเพลงที่เศร้ามาก
เฮียพูดตั้งแต่ตอนเพิ่งปล่อยเพลงหรือว่าเฮียชอบเพลงนี้มากเพราะเฮียชอบเพลงเศร้าครับแต่อย่าเศร้าเลยชีวิตน่ะมีความสุขบ้างครับ
ๆใช่ สิ้นปีแล้วเราจะมีความสุขไปด้วยกัน
<laughs> เราเพลงเศร้าไม่จำเป็นต้องเศร้าเนาะวันนี้เรามามีความสุขครับอุ๊ยจะถึงคิวแล้วว่า
คิวอะไรหนูอ๋อ
ตื่นเต้นจังเลยกรีดอะไรอะครับรู้เหรอทำไมรู้อ่ะ
รู้ดิเพราะเฮียไม่ได้เอาเพลงซิงเกิลเฮียมาร้องอ่ะ
อ๋อ <laughs> วันนี้ทุกคนเตรียมตัวได้เลยครับ
จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยทุกคน
ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าไม่แค่ไม่เคยโชว์ไง
แต่ไม่เคยโชว์ที่ไหน
ที่นี่แหละที่แรก
ที่แรกที่เดียวหรือเปล่า
เอาเลยไหม ฮะ ก็รอดูครับว่าจะได้โชว์ที่ไหนอีกหรือเปล่าแต่วันนี้จะทำให้เต็มที่เลย
เอาเลยเพลงนี้เราต้องการแดนเซอร์
มา